ให้ผงเขาก็ออกแล้ว
เอาใหม่เด้อเนื้อ 3 2 1
เฮ็ดละโงกบัดนี้ มันเฮ็ดปวกหมดก็เฮ็ดละโงกออกบัด
กราบสวัสดีพี่น้องปอกฝ่ายเบิร์ดสุภูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นนั่นแหละหน้าอ่อนนี่บ่
เออ
เอาเฮ็ดบ่
เอาแม่ไป
เอาพี่น้องเฮ็ดจ้าเอาอีหามึง
หา
ไปเอาไปเก็บ
เออ มาหายังเฮ็ดจ้าพี่น้องจ้ายามกลางค่ำกลางคืนจ้าเห็นเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแล้วจ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดในใส่เฮ้ย ในใส่ อุ้ยบ่ทันได้เตียอุ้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 ยพี่น้อง
ตุ้ยค่ะอุ้ยสีดอกเฮ้ยนี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ้านจ้าบ้านจ้า
เอาเฮ้ยมากระตาเนาะ
น้องคือสิมาช่วงอันนี้แท้พี่น้อง
บ่แม่นสิกระตาใหญ่เด้
จับก็ได้
เออ
ฉันบ่แม่นกระตาใหญ่ฉันจะสิอยากได้ดอกเอ้า
เออ บ้านจ้ามาแล้วจ้ามากับ เจ๊ตุ้ยแล้วก็เอซีแล้วก็บาตอมแล้วก็เพื่อนสาวอีกหนึ่งท่านวิทูลนะจ๊ะเอออ้าวเก่าดากไม่ล้างเก่าดาก
อันบ่แม่นเว้าได้
ว่า
ห้องรายการมาแล้วนอนเลยมันหายใจฝืดมันนอนบ่อยากหลับ
ตอนนี้ก็มาหาเยื่องพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได้สนะ
หาได้โทสีดอกนี้
คันบอกมาเยื่องพา
โอ้ได้สีดอกนึงก็ได้
ใจมันหุ่มๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้นะได้เป็นเท่าไดกิโลพี่น้องเอ้ย
มันจะเข่าแล้วเนาะ
เออ
โอ้ได้สีดอกนึงบ่
จ้า
มันมาจังเนื่องแค่นี้เนาะ
เออ ไปเอาบอลมันไก่นะสกอน
จะมางาม
ในใสอีน้อยในใสในใส ในใสในใสอุ้ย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 
เอามามีดนะมาจิ้ม เอามา
เสียมนะเสียมนะมางัดเฮ้ย
เอาจิ้มเอา
เอา จ้า
สับแต่แค่นี้ ได้ดอกลงอะไร
สมว่าตั้งใจว่าสิมาเยืองอลิพี่น้องก็เห็นแล้วก็ได้โลดเออ
หมดแล้ว
ทีมงานนี่ก็จะว่าพูดว่าม่าน
โอ้ยอันนี้ขยะเฮ้ยแพมเพิร์สอันนี้นะ
นะเสือ
ไม่ตีนี่
มากันห้าคนจ้ะพี่น้องจ้าขี่ซาเล้งเออ ขี่ซาเล้งพี่น้องมา
สับอันนี้เหรอ
งามลีลอพี่น้องเอ้ยนี่จ้า พาหนะนำทางของพวกเรานะจ๊ะพี่น้องเอ้ยอีซาเล้งเพื่อนนี่แหละซาเล้งบะตอมพี่น้องจ้า
ตายห่า
เนาะ
เอาเสื้อหัวนี่นะ
ไปจ้ะพี่น้องจ้าไปลุ้นกันอีกทางหน้าพี่น้องสิได้หรือบ่ก็ต้องลุ้นกันนะพี่น้องนะเพราะว่าเรามากัน5คนเนาะวันนี้เราจะเงียกันจนแจ้งพี่น้องแจ้งแล้วก็จึงไปไม่เออกันสิไหวเนาะ
มาไปนะไร จัดการมือเศร้าเขาก็มานี่กัน
<laughs> กับบ่เอื้อเอิ้นเบ้าน้ำบ่ได้ไปจ้าสุเพิ่นขูดเฮ็ดป่านนี้บ่แล้วดอก10กิโลปุ่นโพดโพ
มีต้องหมักม่วงใช้ถุงเสบียงนะ
ถุงเสบียงอยู่กะตาคือว่าบ่แม่นบ่ เนาะพี่น้องจ้าจังติดตามทางหน้ากันแล้วกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ้าบูปลามาเลยจ้าพี่น้องอุ้ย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  ใครเฮ็ดละโงกพี่น้องเฮ็ดละโงกเหลืองอู้ตาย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  ปาติโทพี่น้อง เสียใจด้วยนะคะสองเถ่าเธอบ่ได้มานำเออ สอนในบ้านเมืองเอ๋ย
โอ้ยหล่อน นี่
5 6บ่ ตัวมันแซ่บตัวดีละเฮดละโงกเหลืองนี่แหละพี่น้องเอ้ย
นั่นมา
ก็เห็นเหรอ
เรียกเยื่องเข้ามาแล้วมันขาวจุดพูนเลย
ตัวนี้แล้วพวกแซ่บบ่
เนาะพี่น้องเอ้ย หมานจ้า บอกแต่ว่าเข้าป่าแล้วก็หมานโลดพี่น้อง ได้
ถ้าลบจังเยอะมาก
ตะกี้ว่าอยากใส่เสื้อแขนยาวอยู่พี่น้อง บ่ไหวจ้ะ มันฮ้อน ตอนนี้ก็ฮ้อนซะเหลือเกินเนาะพี่น้องเนาะ
เห็ดปวก
เห็ดปีเลอะอันนี้ เห็ดเถ้า เห็นเอื้อยมันเยื่องไปแล้วมันขาวโลด
นี่ไปแล้วมันทางไฟหัก เฮ้ย
เห็นตีนกันยากเลย
ได้พี่น้องเอ้ย มากันห้าคนจ้า จังติดตามทางไหนกันเป็นไร
<laughs>
เป็นละ
บ่อ่านหนาวหอยนะ
ในสายหอยนะ เอ้า ไม่เสื้อหอยนั่น หาหอยก่อนพี่น้องเอ้ย บ่เห็นซ้ำ บอกกะยาเนาะคุณพ่อ เมื่อหาคุณพ่อเลยสี่หาหน่วยมือเฮือนี่ก็ ไปจ้าพี่น้องจ้า ขี่ซาเล้งเฒ่าเฮาไปคือเก่าพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดแล้วจ้าพี่น้องจ้า เห็นเห็ดแล้วจ้า บูป่าบูดงไปเลยนะจ้า ไหนเซอร์ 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 พี่น้องเอ้ย มาจ้า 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 โอ๊ย เครือพี่น้องเอ้ย อากูได้จังเห็นบ่ อากูนี่เอ้ย เอ้ย เอ้ย อู้ย ขยะอยู่นี่พี่น้อง อากู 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 อู้ย นี่มาไวๆ อากู แล้วนี่ นี่ อู้ย อู้ย เหยียบเลยห้าต้มมือเอ้ย อู้ย นี่ นี่ ถ้าพี่ก็มี นี่ นี่ พี่น้องจ้า พี่น้อง คือสมามานแต่บ่ นี่ เอ้ย นี่ มา
เปิดได้บ่
อย่าพะ เปิดแฟลชหน่อยกว่า
เปิดบ่
มันจังเห็น เออ มาพี่น้อง
ใครเป็นผู้เห็นน่ะ หึ ใครเป็นผู้เห็นก็เก็บแล้วนะ
เก็บโลด เออ มาจ้ะพี่น้อง พี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันนะจ๊ะ กลางค่ำกลางคืน
คันผู้ใดเต็มตาก่อนกับตาฉันใหญ่อยู่เด้อ
เอามาใส่ได้เด้อบ่ กระสอบเขากระถือมาเอ้ย เฮาสิไปขึ้นเงาะขึ้นยิ่ง เออ บ่แจ้งบ่เมือจ้า วันนี้เราจะถือกระสอบมาจ้า
เสียดายได้ฮัก
เออ อะกูเลยซ้ำนี่ก็ยังเห็นเนาะ อันผู้ตาดีนะก็ได้
ใครเห็นนะทูน ผู้พวกเนี้ย ร้อนอยู่
อะกูนะพี่น้องเอ้ย
ใครอยู่ได้เนาะ อุ้ย เสียดายเด้ มีเสียมกับบ่ได้มีประโยชน์นี่
<laughs> พี่น้องจะเบิ่งเห็ดเอากันละกันเด้อพี่น้องเด้อ คนก็จะ
เออ สิเอาไหนพี่เบิ่งนี่
นี่ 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 โอ้ย นี่ นี่ เอาตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้ก่อน
ใช่
นั่นดิ โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย อะกูยแหละ เสียใจด้วยนะคะ สองเฒ่าเพิ่นบ่ได้มา พี่น้องจ้า ขูดตีนเห็ดยังบ่แล้ว เออ
ฉันอัน ฉัน
มาพี่แม่ใหญ่ นี่ทางล่างจะนี่แหละ นี่ แหละพี่น้องเอ้ย จักว่าเขาเหยียบแน่บ่จัก พี่น้องจ้า เน้นๆ เห็ดจ้าพี่น้อง เน้นๆ เห็ดจ้า กลางค่ำกลางคืนกะเขาได้ว่าคนมานเนาะ ย่างออกมาหาเล็กน้อยเพราะว่า อ้าว เห็น ก็พอได้อยากโม้ดอกพี่น้อง แหกได้เห็ดเท่าได้กิโล
มันคงก็แตก
มันหากะขึ้นพี่น้องเอ้ย คันบ่มาเยื้องกะเขาสิมาเอายามมื้อเช้าพี่น้องจ้า เฮาก็เลยเนาะ
สันแทงลงก่ายบ่เฮ้ย มันจัง
<laughs> เจ้าเอาเลิกโพดบ่เอ้ย
มันบ่ขึ้นนะ
เจ้าอยากเอาเลิกโพดบ่หรือใดๆ นี่ ยังบ่ได้เบิด นี่ นี่
ใช่ โอ้ย จะตา
โอ้ สิเต็มกระตาเลยแม่ใหญ่ ฟ้าวมาเอาไว้ นี่ ทางหน้า นี่ เอาแล้ว นี่นะ
เสือ
นี่เสือ เอาแล้ว ทางหลังหั้นเด้ เอาแล้วนะ ทางหลังนะ
จูม
จูม
ใช่ทางหลัง
เอาเด้ทางหลังนี่หั่นนะ เอาแล้ว
มันกันยากอยู่นะแต่นี่
บ่แม่นบ่ ว้าว ได้ก็ได้ พี่น้องจ้า เอาเนื้อหาก่อนเด้อพี่น้อง คือว่าเฮาเห็นทางหน้าเอื้อยบ่แม่นบ่ พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ กำลังม่วน
อ่ะ พี่น้องจ้า
ไปหมู่ใหม่ต่อ
ไปหมู่ใหม่ก่อนจังเบิ่งขึ้นละกันพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นนี่ยังออกได้นี่นะ
ออก ออก ออก
พอมันเฮาก็แตก นั่นฉันจะได้หลายดอกเติบ
โอ้ โอ้ย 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 นี่ นี่ อุจุ่มอยู่พี่น้องจ้า กำลังขึ้นมาจ้า เออ หมู่เดียวนี่ยังบ่ทันได้เบิดจ้า เอาไปฮอดเมืองพญานาคกู มันเป็นแนวใด
อุ้ยนะ มันจะหาห้ำหึนเด้อ
งัด งัด งัดอย่างเดียวจ้า เออ สอนเด้บ้านเมือง เอ้ย มาเยื้องกลางคืนก็ได้เห็ด
มากับคนหมานเฮา
มากับคนหมานจ้า บ่ต้องห่วงจ้าพี่น้องว่าสิบ่ได้เห็ด ได้ เออ น้อยหลายก็ได้เห็ดจ้า
มากับคนหมานบ่ต้องห่วงจ้า
นะพี่น้อง
ฉันละมั่นใจถ้าจะมูว่าเอิกเอิกเลย
แลนเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง ถ้าเบิ่งอีกเนาะ
เนี่ย
เออ สองดอก สองดอกจ้ะพี่น้อง เอาละ สองดอกบานจ้า สองดอกบานพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำเนี้ยแหละจ้า
เขาเอาบ่เฮ้ย
ลำเก่าเขาพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปพี่น้องจ้า เลาะหาอีกเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย แล่นอีกแล้วพี่น้องจ้า แล่นอีกแล้วจ้า เห็นเห็ดอีกแล้วพี่น้อง เห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ป้า ในใส่ ในใส่เฮ้ย ในเซอร์ ในเซอร์ โอ้ย โอ้ย บ่เห็นเด้อพี่น้อง ในใส่ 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 โอ้ย โอ้ย ขออนุญาตลงทางห้วยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะพี่พ่อใหม่เด้อ
นี่จ้าพี่น้องจ้า
เนาะใหม่ๆก็ออกเบิ่งนะ
นี่จ้าเบิ่งใกล้ๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลงน้ำจ้าพี่น้องเฮ็ดจกเผือกอยู่ในไซอันเลยบ่เอ้ย เนี่ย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 นี่แหละนี่แหละนะพี่น้องจ้า
นี่ร้อน
บอลเขาเอาปีกาอยู่เบิ่งนี่กว่า สะอ่อนในบ้านเมืองเอ้ยเนาะแต่กระบาบส้องเถ่าเพิ่นบ่ได้มาน้ำพี่น้องจ้ากูตีนเฮ็ดปานนี้ยังบ่แล้วผุนทางเอื้อยทางล่างเจ้านายเจ้าเหยียบแล้วเอ้ย
โอ ย เออ แม่นเว้า โอ้ยสั่งเด้ตุ้ย
โอ้ย โอ้ย
มันเป็นอะไรวะ
ตาย
เก็บเห็ดเฮ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้องจ้าเสียงดัง
โอ้ยเสียดายเลยในเทิงเลยเนาะมันข่อยอันมันใน
ตรงนี้นี่เนาะกำลังพ่นมึงนะ
โอ้ยนี่เบิ่งแน่ฮะกะพ้นนี่นั้นนี่
ในอันนั้นในโค้งมันข่อยบอกอีทูดเบิ่งนะมันเบิ่งอยู่บ่เนาะในเทิงนั่นเนาะ
เบิ่งเฮ็ดซอยกันเด้อพี่น้องจ้าย่านพวกนางอันเอาบ่เบิด
โอ้ย ค่อยคือสั้นบ่เศร้าบ่
เบิ่งนี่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  มุมกล้องจากสั่นจากหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาทำที่ได้นะพี่น้องเนาะ
เราก็เศร้าไปเลย
หมุนป่าหมุนดงพี่น้อง เนี่ยจ้านี่แหละนี่แหละ บอนเก่าบอนเดิมพี่น้องจ้าปีกายนี่ก็เอานี่นี่แล้วแต่ว่ามันบานปีกายนี่
บ่ในเทิงคุณบนข่อยเอาสองดอกคุณ
เอา บอ ตัวนี้บอนไหมบอ
ผู้บาน ปัจจุบันเราเอาจุลุม มันขึ้นเชื่อนี่
โอ้ยเครือนะ
เอาเปิดแฟลชเลย
โอ้ย พดปิลี่อยู่
โพดปีรีปีล้ออยู่พี่น้องโพด
แต่มันได้เฮ็ดนะมันง่าย
น้อยๆ
ต้อม โอ้ยแต่ดับมึงเว้ยจะไปเลยไปตายแต่เรื่องห้องมาเก็บเห็ดนี้
พี่น้อง
เออ
เห็นอยู่บ่
นี่ตัวเอาพอท่านเบิร์ดนี่ในมือนี่ เบิร์ดแล้วบอ มันหากระพ่นพี่น้องจ้า
มืออื่นก็ออกง่ายแล้ว
มืออื่นก็ออกอีกพี่น้อง เนาะไปหาอีกจุ่มใหม่พี่น้อง
น้อยเนาะ
เบิ่งดู
จ้าจ้าเอ้ยสิเห็นแล้วพี่น้องจ้าเพิ่นกำลังจมอยู่ว่าเพิ่นมาเยื่องแล้วจะบ่เห็น เห็นแล้ว
สองดอกบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คือดอกเดียว
นี่ใส่พี่น้อง
สองดอกมันอยู่ในเว้ย
สองดอกบ่
ดอกใหญ่ใหญ่ในโพนเว้ย
อยู่กาบไม้พี่น้องจ้า
โอ้ย
เนี่ย
อุ้ยรีบรีบรีบ
อุ้ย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 
นี่
อุ้ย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 ดอกใหญ่ลีลอปาดพี่น้องในกาบไม้นี่
เบิ่ง
เห็นอยู่บ่พี่น้อง มีดอกใหญ่ลีลอนี่พี่น้อง
คือบ่หลายเนาะ
นี่จ้านี่จ้าพี่น้อง
เราก็ลืมกดกล้องอีกเด้อ
เอาหนึ่งนี่ลืมกดกล่องพี่น้องเอ้ย
เริ่มอีกเด้อ น้องเอ้ยเบิ่งหมดก็พอหมดเอาเลยได้
เอา อุ้ยซองผุนไหนเอ้ย
สอง
ผม
จุกุยอยู่
อยู่ในกัวเฮ็ดอุ้ยลุยอยู่พี่น้องเอ้ยว่าแม่นเบาซ้อนเอาอีกแล้ว
คือให้ปวกตาไหมเนาะ โอ้ยตัวนี้นะ
เอา
โอ้ยอ่อนหมดกินมันสิได้ดิ
หมดกินมัน
เอา
นี่จ้าพี่น้องจ้าหากะมานั้นนี่ โอ้
มีสมีบ่
ส่วนจ้าส่วนจ้า
โอ้ยยังกินมันเฮ้ย
หมดนั่นแหละ
ได้สี่ดอกค่ะ
สี่ดอก เออ นำหามันอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สี่ดอกพี่น้องจ้าน้ำเลาะก่อนเด้อพี่น้องเลาะก่อนเด้อเลาะก่อนเด้อ
เฮ้ยค่ะนะ
จ้าพี่น้องจ้า เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว นี่พี่น้องจ้าเพิ่นเห็นอีกแล้ว
มันเด้งออกมาจาก
โบจุ่มบากใหญ่พี่น้องจ้าทางหารพร้อม เนาะพี่น้องลงแต่ลืมกดกล้องนี่พี่น้อง
เขาเหลือให้อันนึง
นี่จ้าพี่น้องจ้าเออซีเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วจ้าเห็นอีกแล้ว
โมเนี้ยเขาเอาไม่ไหม้ไปจากอันนี้
โอ้
นี่หนึ่งสองสามผู้ทั้ง
นี่มาสมาจุ่มใหญ่ดีก่อน จุ่มใหญ่พี่น้องจ้า
โอ้ยคือเหลือให้ข่อยน้อยเถอะเด้อ สิขุดเอาฮอตอันนั้น
เมืองพญานาคผู้เอ้ยเอามาโลด อ๋อเดี๋ยวดีนะนี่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 หันในไพ่เขานี่
เออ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 
เอาไว้
นี่พี่บ่แม่น
บ่แม่นโอ้ดีเนี่ยเนี่ยกำลังพ่นขึ้นนะ
โอ้ยคือเหลือให้สิน้อยเถอะเด้
งัดมันขึ้นมาจ้า เออ
หัวแปะเถอะ
อันนี้แท้ตัวนั้นบ่เห็นซ้ำพี่น้อง
โอ้ย เอาข้างนี้ก็
เออเออลำเก่าครับพี่น้อง
เขาเจ้าเอาก้อน
ลำเก่าแต่ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย มาจ้าเนี่ย
สองดอก
เนี่ยเนี่ย
ผู้สาม
โอ้ยนะเขาเอามือเช้านี่บอนี่นะนี่นะไปลี่ฮักก็ขึ้นนี่
ยังไม่
ดีนะนี่บอนะมานี่เอาตัวนี้ก่อนโอ้ยไม่ใช่เลย
แล้วก็ลืมกดกล้องอีกซะ
นี่
เขาน่ะซับเอานะ คือเอาอันนั้นแท้
โอ้ยกล้องจังเนาะบ่อยากโฟกัส
ของเองนะ อุ้ยสามผู้สามผู้
ใช่ไม่พอยัง
โอ้ยเหนียวนะดิโอ้ยซับหัวเพิ่น
เบิดบ่เบิดน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำเออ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 น้ำน้ำ
มันโคนเนาะมันดินเหนียว
มันดินเหนียวพี่น้องเอ้ยหมดหมดหมดเลย
โอ้ยวันนี้พี่มันยังบ่ออกอยู่เลย
มันยังบ่ออกนะอุ้ย อุ้ย อุ้ย จะสับหัวมันเลย เห็นบ่
คอยเอาเนาะพี่น้องเฮากะ
จังได๋ซะ
อุ้ย มันบ่ทันได้ออกครับ เบิ่งนะพี่
มันบ่ทันได้ออกนะ เบิ่งนี่นะ ก็ขึ้นนะ
โอ้ย
มันกำลังแทง
มันก็ดินเหนียวแฮงเลยเนาะ
เหลื่อมตานี่เด้อพี่น้องเด้อ
อะโกย มันออกบ่ได้ <laughs> มันละอวบบ
มันอันดินเหนียวพี่น้อง เนื้อมาใกล้ อ๋อ ตัวขาวลีลอพี่น้อง เบิ่งนี่ ตัวอันจุกดกนี่ เบิ่งในกล้องนี่คือทรงสีน้อย แต่ว่าตัวจริงใหญ่แฮงเลยพี่น้อง
ผู้หากนะอยู่พี่
ป๊าด
สำมันเทียน
หากหรือมันเทียนพี่น้อง หากอันเห็ดหรือมันเทียนไอ้เนี่ย ผู้ยังบ่ได้สุดได้เนี่ย มาเอ้ย มา
เอามันดอกคนละดอกเลยเฮ้ย
เอาคนละดอกบ่
เออ
ป๊าด โพดโพบักโมบักแตงพี่น้องเอ้ย หากนะ ป๊าด <laughs> จำเกลือเข้าห่อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้สุดเด้อจ้ะ มันฮ้อนเด้
ฮ้อนลีลอพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้เด้อจ้ะ
เห็นบ่ มาพี่น้อง ตัวนี้ต่อ ตัวนี้กำลังสิบานจ้ะ เพราะเพื่อมื้ออื่นน่ะบ่ได้ทันครับพี่น้อง
นี่
มันกำลังออกมื้ออื่นนั่นแหละ เฮาสิได้มาทางนี้แหละ หรือจังใด จังติดตามกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ยังว่าบ่ได้ว่าสิได้มาบ่ ป๊าด ดอกใหญ่โพดโพ
เนาะ คือบ่เต็มโพนอยู่ทุกคน ดอกนี้ ขุดเอาเลย เห็ด 10 ดอกก็ค่อยสิขุดเอาจน
ป๊าด มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่งดีกว่า ความใหญ่ของดอกมันนะ อยู่ในนี่นะใหญ่สุดพี่น้อง เออ เบิ่งเด้อแมงมุมเด้อ พี่น้อง จะเลาะหาอีกก่อนเด้อบาทหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ พากันบ่เห็นเห็ดแล้วพี่น้องเออ พากันบ่เห็นเห็ดแล้วล่าสุด เอาปง
กระต่ายอีกซะ
ปงไว้ซะก่อน เอาตัวนี้กำลังพ่นขึ้นมาพี่น้อง เบิ่งแน่นะ อู้
มันเนาะ มันในโพน มันดิน
เบิ่งนี่ก่อนนะ
บ่ขึ้น
โอ้ จะซับเลยบ่แม่นบ่เอ้ย สิขับไปแว่ เห็นอยู่ ได้พอได้เก็บอยู่
ลำเขา
ลำเขา มันกำลังขึ้นนะพี่น้องเอ้ย
โอ้
เนาะ แต่ว่ามื้ออื่นน่ะ ถ้าเฮามา เอา สองดอกหมายความว่าได้ติดปะตาเนี่ย เฮ้อ มือนี้ก่อนนะ มากัน
ไปทางใดพี่
โอ้
นอนคดเลย
ย นอนคด
พี่เฮ้ย ยังอีกเหรอ
ยัง เอามาพี่ พี่น้อง มาทางพี่ก็เด้อพี่น้องเด้อ เอามาพี่น้อง มาจ้ะ ต่อจากโพนเดียวนี่ยังบ่ได้เบิดจ้ะพี่น้อง เฮ็ดจะได้ใส่ เพราะว่าใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่หลายจ้า แต่ว่าใหญ่แฮง เอาดอกนี้เด้ มันกำลังขึ้นมาบ่นี้นะ บ่อนมดอันนี้นะ เดี๋ยวว่าเขาสับเอาบ่นี้ นี่ นี่
เขาสับ
นี่
อ๋อ อันนี้นะมันกิน
เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้ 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 สองผู้ใดเอ้ย แต่ว่า โอ้ย นี่นะ นี่เครือนั่น ในเงามันก็มีนั่น หั่น
โอ้ย
ละเล็กละน้อย แต่ว่าใหญ่แฮง แม่ใหญ่ จุ่มใหญ่อีหลีหลอ
ใหญ่ มันหักอยู่ในโพนแล้วมันเป็นดอก ดอกใดอะ
ดอกคือเครือนี่ คดเลี้ยว
สิเอาได้บ่
กำลังพ่น
โอ้ย ได้แต่ซ้ำเอานี่นะ เอาแต่ซ้ำได้ บ่แม่นได้แต่ซ้ำเอา
ตัวนี้ได้ติดมันเอารถเป็นอะไรเอ้ย
มันก็เป็นนั่น
บ่หลาย แต่ว่าพอได้เก็บอยู่ หกเจ็ดดอกก็ได้
ฮอดบ่ 10 ดอก
เนาะพี่น้อง
นี่แหละในตะพังห้วยน้อยน่ะได
เบิ่งในกว่า เบิ่งในกว่าเพิ่นได้เห็ด
ในแคมตะพังห้วยน้อย
บ่าวตอมจ้า ตัวนี้กระต่าของบ่าวตอม
แคมตะพังห้วยน้อยในทางโค้งนั้น
อันนี้กระต่าของบ่าวตอมพี่น้อง เบิ่งในจุ่มเห็ดอุลุยอยู่
แคมห้วยน้อยนะ
นี่กระต่าของเจ๊ตุยตุยเนี่ยจ้านี่
ห้วยน้อยมาทางโนนอึ่งนี้
ดอกบักใหญ่พี่น้อง จำเห็ดปวกตาบพี่น้องเอ้ย
จับเอา
แล้วคือเห็ดตาบแดงหั้นนะเอ้ย เบิ่งแน่เห็ดอุลุยอยู่ มีแต่จูบอุตุอยู่
ไล่แล้วกินจะไป
อุ้ย คือดอกงาม
เออ หันก็ยังว่าดอกงามยังว่า
ในโพนบ่ตอม
อันนี้กระต่าของเอ้ยซีพี่น้องจ้า เบิ่งแน่ดอกบักใหญ่ๆ ตัวเฮาหม่นเอาเบิ่งนึงนี่นะ สะออดเดบ้านเมืองเอ้ย หาซื้อได้ ไม่ใช่ อันนี้ของอีน้อยตัวนี้นะ ของวิทูลหาเด อุ้ม งามดีหลอพี่น้องเอ้ย เออ
ที่ใส่ก็จะขาด
มาพี่น้อง มุมกล้องเขาก็ได้ พุ้น พุ้นจ้า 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 พุ้นจ้า
แมงมุมมาจาก
นี่จ้า อันนี้ของกระเอื้อยสี่จ้าพี่น้องจ้า ตัวนี้กระต่าของบ่าวตอมพี่น้อง ตัวนี้กระต่าของวิทูลได้หลายกว่าหมู่จ้า มีแต่จุ่มนี่งามๆ สับๆ เด้พี่น้องเอ้ย ซูมอย่างเดียว อุ้ย มีหอมแดงมุมหาต้มมึง หั่นพี่น้อง
งามอันนี้เด้เนาะ
งามยังว่า นี่จ้า มากระต่าของเจ๊ตุ้ยตุ้ยเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอ้า
กระต่ายใหญ่มันเต็มกระต่ายแล้วมันกระต่ายน้อย อ้าว ใช่เจ้ากระต่ายใหญ่
บ่ในใส่มาเบิ่งใหม่ดู บ่เห็น บ่ทันเห็น บ่ทันเห็น นี่จ้า เพิ่นก็บ่ได้ ก็ได้สับกันนั่นแหละ เนี่ย ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องจ้า ทางนี้ก็สิอำลาก่อนพี่น้องจ้า ติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้อง ไปแล้วจ้า สำบายดีจ้า ทางนี้ก็พี่น้อง บ๊ายบายจ้า